ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมมาแล่ในเรื่องของปัญหาแรงงานที่จังหวัดกระบี่กันมั่งนะคะ
ครับ
โดยประธานคณะกรรมาธิการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรค่ะก็ได้มีการลงพื้นที่นะคะติดตามสถานการณ์และก็ปัญหาด้านแรงงานในจังหวัดกระบี่และก็มีการบอกด้วยนะว่าตอนนี้กำลังรอความชัดเจนมาตรการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทต่อวันทุกอาชีพพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ โดยนายสลิดพงษ์เกี่ยวข้องนะคะประธานคณะกรรมาธิการ การแรงงานสภาผู้แทนราษฎรพร้อมคณะค่ะได้มีการลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์และก็ปัญหาด้านแรงงานในจังหวัดกระบี่ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบห้า กระบี่ตำบลไส้ไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่โดยมีห้าหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยข้าราชการและก็มีเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับค่ะเสร็จแล้วจากนั้น
ครับแล้ว ก็ไปเยี่ยมนะครับให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และผู้รับการฝึกอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับสาขาที่ต้องการในตลาดแรงงานทางสาขาพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่มการทำขนมฟิวชั่นนะครับเทคนิคการนวดออฟฟิศซินโดรมนวดเท้าเพื่อสุขภาพนะครับช่างประยุกต์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในเครื่องปรับอากาศภายในบ้านช่างไฟฟ้าภายในอาคารนะครับและก็สาขาช่างเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์รองรับเกษตรอัจฉริยะอัจฉริยะนะครับโดยตั้งแต่เดือนตุลาคมหกหกถึงสิบห้าสิงหาคมหกเจ็ดนะครับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
อืม
สี่ห้ากระบี่นะครับก็ได้จัดอบรมให้ความรู้นะครับด้านอาชีพในสาขาต่างๆที่ตลาดแรงงานต้องการและประชาชนที่สนใจรวมถึงผู้สูงอายุผู้พิการนักเรียนนักศึกษาทหารเกณฑ์ก่อนปลดประจำการและผู้ต้องขังเยาวชนในสถานพินิจเนี่ยแล้วเนี่ยตั้ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
อืม
ว่าคนนะครับ
และการในโอกาสนี้ค่ะนายสลิดพงษ์ได้กล่าวถึงกรณีที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้มีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทต่อวันในทุกอาชีพพร้อมกันทั่วประเทศเนี่ยค่ะซึ่งก็จะเริ่มในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จะถึงนี้ว่าทางคณะกรรมาธิการกำลังรอดูความชัดเจนจากนายกคนใหม่แล้วก็ครม.ชุดใหม่ค่ะว่ายังคงเป็นแนวทางเดิมไหมทางนี้โดยส่วนตัวนะคะมองว่าจำเป็นต้องพิจารณาจากบริบทในแต่ละพื้นที่และกับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับนายจ้างและก็ลูกจ้างเป็นสำคัญนะคะเดี๋ยวเราฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
อืม
ในเรื่องของอัตราค่าแรงขั้นต่ำที่เราจะมาดีเดย์กันในวันที่หนึ่งตุลาคมที่จะถึงนี้ครับเราก็จะต้องดูนะครับว่าในบริบทในพื้นฐานนั้นเนี่ยในส่วนของค่าแรงขั้นต่ำที่เราจะยกขึ้นมันสี่ร้อยบาทนั้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างในการแข่งขันในพื้นที่ ก่อให้เกิดภาระกับนายจ้างอย่างไรหรือไม่อัตราค่าแรงวันนี้เท่าที่เราไปดูนะครับถ้าเป็นอัตราค่าแรงในส่วนของคน คนไทยของเรานั้นนะครับค่าแรงขั้นต่ำหรือ ในโรงแรมระดับห้าดาวอะไรพวกนี้ครับโดยหลักการแล้วที่จริงแล้วนะครับการจ้างตอบแทนเนี่ยมันเกินสี่ร้อยบาทอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผลกระทบในเรื่องของอัตราค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยเนี่ยก็ไม่มีผลกระทบในส่วนของค่าแรงของคนไทยแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราจะใช้มาตรการค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาทนั้นเนี่ย มันก็จะได้กับแรงงานต่างชาติเช่นแรงงาน พม่าแรงงานอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้มาตรการอย่างนี้เราก็ต้องดูผลกระทบครม.ในชุดรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาเขาตกลงไปแล้วเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเมื่อครม.ชุดใหม่ตั้งมาเนี่ยก็ต้องฟังดูว่าครม.ชุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นในไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเขาจะดำเนินการในเรื่องของการขับเคลื่อน ค่าแรงที่เขาจะดีเดย์วันที่หนึ่งตุลาอย่างไรหรือไม่
อืมนะครับอ่ะ